สวัสดีครับนะครับ สวัสดีเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้สัปดาห์ส่งท้ายปี 2564 นะครับ วิชาประวัติศาสตร์ของครูนะครับ เรียนมาถึงบทสุดท้ายสำหรับปีการศึกษานี้แล้ว คราวนี้เราจะมาทบทวนนะครับ ทบทวนในบทที่ 4 กันก่อนนะครับ ในเรื่องของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ เรามาดูการพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ ว่ามีการเป็นมาอย่างไร มีใครปกครองแบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอการ์ตูนน่ารักน่ารักให้ดูนะครับ ไปพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ
ดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนั้นมีด้านใดบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตทรงตั้งราชวงศ์พระร่วง ปกครองอาณาจักรสุโขทัยสืบต่อกันมา9พระองค์ ลักษณะการปกครองสมัยสุโขทัยแบ่งเป็น2ระยะ คือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น และการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น การปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ การปกครองสมัยสุโขทัยตอนต้น เริ่มจากสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิต จนสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก คุณครูคะ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ปกครองยังไงล่ะคะ อ๋อ การปกครองแบบพ่อปกครองลูก คือประชาชนทุกคนเสมือนหนึ่งเป็นคนในครอบครัว พระมหากษัตริย์มีฐานะเป็นพ่อขุน ปกครองดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด เหมือนพ่อปกครองลูก จากข้อความในศิลาจารึกกล่าวว่า ผู้ใดเดือดร้อนสามารถสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์และขอความเป็นธรรมได้ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะอาณาเขตยังไม่กว้างขวาง และประชาชนก็ยังมีน้อย ต่อไปคือการปกครองสมัยสุโขทัยตอนปลาย หลังจากสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง และประชาชนมีจำนวนมากขึ้น พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาลิไทย ทรงปรับปรุงการปกครองใหม่ โดยนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการปกครอง เรียกลักษณะการปกครองนี้ว่า การปกครองแบบธรรมราชา คุณครูคะ แล้วการปกครองแบบธรรมราชาเป็นยังไงล่ะคะ การปกครองแบบธรรมราชาคือพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นผู้ปกครองอยู่ในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมอันได้แก่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าหลักทศพิธราชธรรมเช่นทานศีลบริจาคความซื่อตรงความอ่อนโยนความเพียรความไม่โกรธความไม่เบียดเบียนความอดทนและความเที่ยงธรรมค่ะ พัฒนาการด้านความสัมพันธ์กับแคว้นและอาณาจักรต่างๆพระมหากษัตริย์สุโขทัยได้สร้างความมั่นคงให้แก่อาณาจักรโดยสร้างสัมพันธ์ไมตรีกับแคว้นอาณาจักรต่างๆทางด้านทิศเหนือทำให้สุโขทัยเป็นเมืองศูนย์กลางที่สำคัญแห่งหนึ่งในดินแดนตอนบนของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอาณาจักรใดบ้าง ความสัมพันธ์กับอาณาจักรล้านนาและพะเยา อาณาจักรทางด้านทิศเหนือได้แก่อาณาจักรล้านนาและพะเยาตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรสุโขทัยและมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงเป็นพระสหายกับพ่อขุนมังรายแห่งอาณาจักรล้านนาและพ่อขุนงำเมืองแห่งอาณาจักรพะเยาพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพ่อขุนงำเมืองยังทรงช่วยพ่อขุนมังรายเลือกชัยภูมิเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ซึ่งคล้ายกับผังเมืองสุโขทัย ความสัมพันธ์กับจีนความสัมพันธ์กับจีนมีมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงได้ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับจีนทำให้การติดต่อด้านการค้าขายระหว่างสองอาณาจักรสะดวกมากขึ้นและยังรับเอาวิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาหรือการทำเครื่องสังคโลกมาผลิตจนสามารถส่งขายเป็นสินค้าสำคัญนำรายได้มาสู่อาณาจักรสุโขทัยเป็นจำนวนมากความสัมพันธ์กับอาณาจักรตามพอละลิงหรือนครศรีธรรมราชอาณาจักรตามพอละลิงศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นเส้นทางติดต่อไปยังหัวเมืองชายทะเลในสมัยสุโขทัยได้มีการรับเอาพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากประเทศลังกาผ่านทางนครศรีธรรมราชและขึ้นไปเผยแผ่ในอาณาจักรสุโขทัยนอกจากนี้สุโขทัยยังมีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองในลุ่มน้ำโขงเช่นหลวงพระบางเวียงจันทร์เวียงคำทางด้านตะวันออกและหัวเมืองมอญทางด้านตะวันตกอีกด้วย ความสัมพันธ์กับอยุธยา เป็นอาณาจักรของคนไทยอีกแห่งหนึ่ง สถาปนาขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1893 โดยพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก ระยะแรกต่างมีอิสระแก่กัน ต่อมาอาณาจักรสุโขทัยอ่อนแอลง ในที่สุดสุโขทัยได้รวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา แล้วสุโขทัยยังมีความเจริญด้านอื่นๆอีกใช่ไหมคะ ใช่จ้ะปุ๊ก พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ ต่อไปเรามาดูเรื่องพัฒนาการด้านเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่าค่ะ อาณาจักรสุโขทัยมีความอุดมสมบูรณ์มาก ดังข้อความในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประชาชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพหัตถกรรมและค้าขาย ซึ่งการค้าของสุโขทัยแบ่งได้เป็นสองระดับ คือการค้าภายในและการค้าภายนอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าการค้าภายในและการค้าภายนอกมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจาก การค้าภายในหมายถึงการค้าภายในอาณาจักรสุโขทัยมีตลาดค้าขายสินค้าต่างๆที่ผู้ทำการค้าสามารถค้าขายได้อย่างเสรีและสินค้ายังได้รับการยกเว้นเก็บภาษีจังกอบหรือค่าผ่านทางประชาชนมีอิสระเสรีในการค้าดังข้อความในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เจ้าเมืองบอกเอาจะกอบในไพร่ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายหมายถึงเจ้าเมืองไม่เก็บภาษีผ่านด่านประชาชนเดินทางไปมาค้าขายสะดวกสินค้าภายในมีหลายประเภทเช่นของป่าแร่โลหะช้างม้าเป็นต้นสินค้าหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงของสุโขทัยคือเครื่องสังคโลกได้แก่ถ้วยชามโอ่งไหเป็นต้น ต่อไปคือการค้าภายนอกหมายถึงการค้าขายภายนอกอาณาจักรระหว่างสุโขทัยกับเมืองต่างๆเพราะสุโขทัยมีเส้นทางคมนาคมสะดวกทั้งทางบกและทางน้ำเช่นทางบกได้แก่การค้ากับเมืองบริเวณลุ่มน้ำโขงเช่นหลวงพระบางเวียงจันทร์ทางน้ำได้แก่การค้ากับเมืองที่อยู่ชายฝั่งทะเลบริเวณหัวเมืองมอญที่อยู่ทางทิศตะวันตกนอกจากนั้นยังติดต่อการค้ากับจีน การติดต่อค้าขายกับนานาชาติทำให้สุโขทัยมีรายได้ที่นำมาทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยกันไปแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ
นะครับ การพัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยนะครับ มีการปกครองแบบไหนบ้างนะครับ แบบพ่อปกครองลูก แบบสมบูรณาญาสิทธิราช แบบทศพิธราชธรรม แบบไหนนะครับ เราพยายามดูพยายามตั้งใจนะครับ บทนี้เป็นบททบทวนแล้วนะครับคาบนี้ นะครับ เป็นการส่งท้ายปี 2564 นะครับ นะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ